Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
You're asking the wrong person for kindness.
ตัวไหนอะเหมือนเบลดัมไม่เจ็บเลยอะเราเดินผ่านไม่เห็นเจ็บ
Those greedy bastards are never satisfied.
เฮ้ยย้อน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 แรกเลยเหรอ
Protect your. Retreat! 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 Pursue the enemy.
โอ้ยซีเรียลโดนซีเรียลโดน
Blood!
เออไปไป
Retreat!
An ally has been defeated.
เฮ้ย ไอตัวนี้มันเป็นอยู่นี่หว่า
An enemy has been defeated.
เล่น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 ได้อยู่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 
An enemy has been defeated.
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วกันไว้เออสวยสวยตัวมันเข้าโอ้ยไม่มีมานามานาหมดมานาหมด warp มาเดี๋ยว warp มามามานามาแล้วมา
Attack the enemy.
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมมีตัวเข้ามีตัวเข้าถอยก่อนถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่า
Retreat!
ถอยก่อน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 
ไปไปไปนะ
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนอยู่เลนมาอุ้ยขอบคุณครับสิบดาวนะครับขอบคุณครับแต่สิบดาวโอ้ยสามสิบเอ็ดดาวเลยเหรอเข้าทันไหมเข้าทันก็เข้ามาเลย
Been defeated.
เอ้ยเอ้ยมีบินแล้วเริ่มมีบินแล้ว
Retreat!
Person for kindness.
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
An enemy has been defeated.
ถอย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 
Keep an eye on.
อุ้ยอุ้ยโดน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 ปาดโดนปาด
You have defeated an enemy.
สวยครับสวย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 อย่างแรงสวยอย่างแรง สวยอย่างแรงสวยอย่างแรง ซีเนียลลงสวยซีเนียลลงสวย ขอดู ข้างบนหน่อย
Hang on, I'm on my way. Retreat! Hang on, I'm on my way.
ก็วิ่ง มาดิ เคลียร์กลางแป๊บนะเคลียร์กลางก่อน
Retreat!
Sometimes words cut deeper than swords.
คิวเลนคิวเลน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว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 
Keep an eye on Zon.
ไว้ปิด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 ไว้
An enemy has been defeated.
สวยครับ เก็บต่อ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 
Double kill.
ต่อ ยาวๆเลยยาวๆเลยป้อมป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่างให้ได้ป้อมล่างให้ได้ ป้อมล่างเฮ้ยอันนั้นดิ
Pay attention to middle lane.
An ally has been defeated.
Retreat! On my way! Retreat!
Mercy is overrated.
Onslaught.
สวยครับ สวยนะสวยนะ เก็บละมาดิ ข้างบนข้างบนดูหน่อยข้างบนโอเคเดี๋ยวไปละ เหลือหกวิ มามีบินแล้วมีบินแล้วมีบินแล้ว
You're asking the wrong person for
เจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้วกลางเจ็บไปแล้ว
Defeated.
ยกไว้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 โอ้ยโอ้ยโดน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 หลังโดนหลังโดนหลัง ย้อนหน่อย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  โดนหลังโดนหลังโดน
You have been defeated. Bloodbath!
Rally!
สวยครับ สิบแปดเดี๋ยวขอถอยก่อนนะเดี๋ยวไอ้นี่มา คิวเลนระวังคิวเลน
เลนล่างเลนล่าง
Retreat!
An enemy has been defeated.
สวยครับสวยครับ อีเนียลอีเนียลถอยก่อนนะ
I need backup. Retreat! Attack the enemy. Quillen. Keep an eye on Zata!
Your team has destroyed a tower.
สวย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 
You have defeated an enemy.
สวย กลางได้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 กลางกลางหน่อยกลางเลยกลางเลยเออ
Your team has destroyed a tower.
ตายกลางเลย เดี๋ยวไปช่วยบนก่อนเดี๋ยวไปช่วยบนก่อนไปช่วยบนก่อน
Advance on the enemy.
An ally has been defeated.
ช่วยบนไปช่วยบนหน่อยไปช่วยบนหน่อย เอาก่อนช่วยบนหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว เข้าไปเลยจะตายแล้วจะตายแล้วนั่นแหละสวย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ลงกลางลงล่างก่อนลงกลางก่อน
An enemy has been defeated.
สวยนะสวยนะสวยอยู่นะ
Retreat!
Your team has destroyed a tower.
Attack Abyssal Dragon!
Mercy is overrated.
Kratos has
คิวเลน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 
Retreat!
An ally has been defeated.
Retreat!
An enemy has been defeated.
สวย ครับสวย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 ด่วนสวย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 ด่วน
Dominating.
มีบินอีกนี่แตกไปดิ
Double kill.
ไปกลางก่อนไปกลางให้ไปกลางให้
ไปไปไป ผมไล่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 
หกศูนย์ไปแล้วดิหกศูนย์ไปแล้วหกศูนย์ไปแล้วล่างล่างเลยล่างเลยล่างเลยล่างบินได้
Your team has destroyed a tower.
เมดมันไปไหนอ่ะเมื่อกี้มันหายไปไหนอ่ะ
บ้านบ้านเลยบ้านเลยบ้านเลย
มันไปอยู่บนไวจังวะ
An enemy has been defeated. Legendary! Double kill!
แตก
Keep an eye on Slayer.
Your team has destroyed a tower.
บินได้บินได้บินได้
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เข้าว่ะ เข้า
Ultimate.
เข้านะ นี่ไง สวยครับ สวยสวยสวยโหซีเรีย ลเล่นดีจัดเลย
An enemy has been defeated.
โหทะลุจอ เรียนก็ได้สู้ๆโอเคครับ ขอบคุณมากครับดารา ตัวเราได้เปรียบทุกอย่าง
Retreat!
ไปไปไปถอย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 เขาเกิดแล้ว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 ถอย
Retreat! Slayer.
Your team has destroyed a tower.
Kratos has been defeated.
ผมเนี่ยติผมติว่าเมื่อกี้
Bastards are never satisfied.
เดี๋ยวเคลียร์คลิปสูงสูงพอ แปดศูนย์อ่ะ
Onslaught.
ผมคิดว่าคิดได้คุณเอฟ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 
Pay attention to middle lane.
ถอยก่อนถอยก่อน
Retreat!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
Retreat!
ได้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 
Keep an eye on Slayer.
ได้
เราโดนได้ไงวะ
Ultimate. Onslaught.
โอ้โห ลูกนี้บินแล้วก็ดีอะ
Down.
ไม่น่าใช้ stack เลยไม่น่าเก็บ stack เลย จบเลยตายเลย จบเลยตายเลยอะ
Bloodbath.
ตายเลยนะ
Ultimate.
กลัวก็ตายแล้วไปกลัวอะไรแต่ตายไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวดู ป้อมเลย
Onslaught.
Minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower. Double kill.
Rally! Cannot.
Bloodbath.
บินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน บินบินให้ดูเลยโชว์เลยจุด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 แตกไหมแตกไหม
Victory.
ใครต้องได้ ผมตายหนึ่งอ่ะ ผมตายหนึ่งอ่ะ
น่าจะเยอะมากเลยเอฟนะ
ผมตายหนึ่งผมต้องได้ไหมต้องได้ไหม เอ็ม วี พี เนี่ย เอ็ม วี พี ต้องให้ใคร โอ้โหไม่ได้ว่ะ
โอเมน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 
แต่นาคอสเขาเล่นดีอยู่ ตายเยอะ
โอ้โห
เราได้ที่เท่าไหร่ เออสิบสองเก้าโหได้ที่สองอ่ะ